ก่อนค่ะเป็นไงคะเรื่องที่สอง
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะถึงแม้จะเป็นเรื่องที่สองนะคะ เพราะว่าแบบมันก็บทไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ละเรื่องก็มีเขาเรียกว่าอะไร มีแต่ละมุมอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันเราก็ต้องมาเรียนรู้ในแต่ละ
อืมจากไอดอลลูกทุ่งต้องมาเป็นนักแสดงแต่ละคนมันมีความกังวลยังไงบ้าง
โอ้
เอาใครกังวลกว่าพูดก่อนชนะ
พี่ดูจากสีหน้าสิครับว่าใครจะกังวลสุด
เอาจริงๆแบบว่าตลอดเวลาที่เราเวิร์กช็อปกันมาก็มีแบบอุปสรรคหลายๆอย่างเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเรารู้ว่าเออเราต้องฝึกตรงไหนเพิ่มขึ้นตรงไหนที่เราแบบว่าต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการแสดงเนี่ยมันเป็น เอ่อบทบาทหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะท้าทายเลย
ยาก
มากกว่า
อืมแสดงว่าเป็นครั้งแรกของแต่ละคนครั้งแรกของเราเป็นยังไง
ใช่ครับผม ครั้งแรกของผมก็ยากเลยครับ เข้ามาก็เป็นได้มาเป็นพระเอกลิเกเลยในคณะนะครับ ก็ต้องมาฝึกทุกอย่างใหม่เลยทั้งเรื่องรำเรื่องร้องทุกอย่างที่เกี่ยวกับลิเกผมต้องศึกษาใหม่
อืมแต่ดูเราหน้าดูเรากังวลมากเลยเนอะ
กังวลจริงครับ เพราะว่ามันมันน่าน่าจะรำยากอยู่ครับ
อ่ะถามที่ตอนที่เขาติดต่อมาว่ามันจะต้องรำและร้องด้วยตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
คือผมอ่ะเดิมๆแล้วคือผมชอบดูลิเกด้วยใช่ครับ แต่ก็ไม่เคยได้แบบลองรำอะไรเงี้ยแต่เคยลองร้องอยู่บ้างนิดหน่อย
ตอนที่ชอบดูเราเป็นในฐานะพ่อยกหรือว่า
เป็นก็เรียกได้ว่าเป็นพ่อยกแต่ส่วนใหญ่ผมจะดูโจ๊กในคณะ
อ๋อเป็นตัวเปิดม่านอย่างนี้เหรอ
ใช่ตัวโจ๊กชอบดูตัวโจ๊ก
อ่ะแล้วเรื่องนี้ต้องเล่นเป็นพระเอกต้องหล่อเราทำได้ไหม
ทำได้ครับ
เริ่มจากการทำหน้าหล่อหรือว่ายังไง
มั่นใจ เออทำได้หรอ
แป๊บนึงดูเพื่อนขำดิ
อ้าวเฮ้ยผมก็ขับผมผมเงียบๆคนเดียวนะ
มือระนาดขำแล้วนะ
ก็ในทีมผมก็เป็นโจ๊กอยู่แล้ว
อ่า
เอออ่ะแล้วมือระนาดเป็นยังไงบ้าง
หล่อหล่อหล่อ
มือระนาด
กังวลแค่ไหน
ครับผมกดดันอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าไม่เคยไม่เคยเล่นระนาดมาก่อนครับแต่ว่าจริงๆมันเป็นเหมือนแบบว่าเครื่องดนตรีชิ้นแรกที่อยากเล่นมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับที่สนใจดนตรีก็คือระนาดเห็นแล้วเขาเล่นแบบว่าเล่นแล้วเท่มากเลยครับ
เออเริ่มเริ่มได้เรียน อี พี สองยัง
ยังครับแต่มีแอบเรียนรำไหมฮะ
อ่ะเรียนรำทำไมเราจะ
แบบว่าซึมซับไงเห็นพี่นุไปเรียนแล้วก็แอบ
เพิ่มปก อ๋อคือถ้าเขาไม่ว่าง
อ่า
เราสามารถ
เสียบเลย
เสียบแทน
เราสามารถเปรียบแทนเขาได้
ซึ่งก็คือผลักตกเวทีเดินเดินอยู่เดี๋ยวกูเล่นเองกูตีระนาดเหรอเออ
ไปถึงซึมซับซึมซับลิเกเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ซึมซับด้วย
เผลอๆถ่ายไปกลางเรื่องอาจจะเปลี่ยนบทได้
อ่า
อ่าก็อาจจะมี
เอาผมไปตีระนาดแทนอะไรเงี้ย
เอ อ อ่ะเรามาฟังนักแสดงรุ่นพี่
ครับ
เขาเคยผ่านประสบการณ์เป็นยังไงบ้าง น่าน่ากังวลยิ่งกว่านี้
กังวลหนักเลยทีนี้
เออยังไงบ้าง
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าแบบว่าเราก็ยังไม่ได้เจนเวที ไม่ใช่เกณฑ์เวทีสิ มันก็ยังไม่ได้เจนเรื่องบทเรื่องอะไรขนาดนั้น ก็ยังต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันไป
อืมด้วยความที่บทมันเป็นดาราเราก็เป็นดาราอยู่แล้วเราต้องเล่นเล่นยังไงให้มันแตกต่างจากความเป็นตัวเรา
อืมหนูรู้สึกว่าบทเนี้ยจะเป็นคนที่จะค่อนข้างพูดจาฉะฉานกว่าหนูในชีวิตจริงนิดนึงใช่ค่ะ แล้วก็มีความแบบมั่นใจแต่งตัวแซ่บแบบวู้ว้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เรียบร้อย ขนาดนี้
เดี๋ยวพี่เอามาลัยให้ร้อยลูก
<laughs> หนูก็ยังแอบงงๆนิดนึงว่าแบบว่า เอ๊ะทำไมหรอตรงไหนที่มันทำให้รู้สึกว่าเราเป็นคนจี๊ดจ๊าดอันนี้ก็คือแบบ
อืม
อืมมันก็ยากไงคะมันไกลตัว
มีลองซ้อมตัวเองไหมมีการซ้อมตัวเองไหว่าต้องทำยังไงให้มันดูแบบจี๊ดจ๊าดให้มันดูแบบว่า
ค่ะ
fierce fierce อย่างเงี้ย
ก็หน้ากระหน้ากระจกบางทีก็มอง แต่ค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองอะเรียบร้อย
แป๊บนึงดูเพื่อนด้วย
สาววาย
เหมือนสามคนไม่ได้มาจากโปรเจกต์เดียวกันอะ
เอาจริงๆหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนเรียบร้อย แต่ตอนนี้ที่หนูต้องรู้สึกว่าต้องพูดอย่างเงี้ยเพราะอัพเพื่อนเพราะว่าเพื่อนหนูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนหนูหลับ
อ่าเราต้องทำหน้าที่เป็นสาววายด้วยไหมในในเรื่อง
อัพเพื่อนอยู่ อุ้ย ว่าไปอย่างนั้น หนูเป็นสายวายเลยค่ะ
เอาเหรอ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้เป็นยูริหรือเปล่า
เออ
ไม่รู้
คู่ใครวะอยู่อยู่
ไม่รู้ ไม่รู้
เห็นยืนอยู่ผู้หญิงคนเดียว
งง
ผู้หญิงเพิ่มไหมคะอยากมียูริ
ไปกันใหญ่แล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าข่าวข่าวมั่ว
อ่
อ่า
อ่า
า อาจจะเปิดตัวนี่
ให้ทุกคนไปกรองกันเอง
อ่ะแต่ add เพิ่มไปก่อนเผื่อผู้กำกับ
แอดเพิ่มไปก่อน
ใช่ค่ะเผื่อเขา
ได้ยิน
อ่าอยาก
เออ ด้วยความที่เราเป็นนักร้องแล้วเรามาเลยแสดงกันสามคนมันแล้วงานในวงจะยังไงหมายถึง
ก็ยังดำเนินต่อไปนะคะงานใน
ปกติเลยครับทุกอย่าง
มันต้องแบ่ง part กันยังไงหรือว่า
ก็ถ้าเอ่อก็ถ้าเกิดมีคิวมาใช่ไหมคะเราก็จะเอาคิวอันนั้นมาก่อน แล้วก็แบบว่าบล็อกวันที่เราว่างกันเพื่อไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย แบ่งกันได้แน่นอนค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ซึ่งงานก็สามารถเข้าได้ตลอด
เข้าได้อีกเรื่อยๆค่ะ
อ๋อนี่คือฝากร้านฝากงานกันอยู่เหรอ
เลยนะครับ ใช่ครับ
เออแล้วอย่างนี้จะมีจะมีเพลงของเราแบบไปเข้าไปอยู่ในซีรีส์ มีโอกาสไหมคะ ตามสายอยู่
add เพิ่มเลย
ตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้หนูรู้สึกว่าอยาก add ออค่ะน่า
เออ
อ่า
มีสิทธิ์ค่ะมีสิทธิ์เพราะว่านักร้องก็อยู่ตรงนี้แล้ว การเอาเพลงเข้าไปลิขสิทธิ์ไม่น่าจะยาก
อ่าใช
ใช่ค่ะสามารถเอาไปได้เลยค่ะ
่ จริงครับจริง
อยากให้เปิดเพลงบ่อยๆ
เอออ่ะสุดท้ายหน่อยฝากให้แฟนๆติดตามผลงานแสดงของเรา
ครับก็ยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับฝากผลงานซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราด้วยนะครับกับละคร ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะครับยังไงก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
พี่จอยถ่ายรูปค่ะ